สบายดีพี่น้อง
แบบสบายดีพี่น้อง
สบายดีเพื่อนทุกคนพี่น้องจ้า
มายังเคย
บุกหน้าอีเจ้พี่น้องเอ้ย ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกของห้องเฮาแล้วก็สิเคยเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ลาวอีหลี
ข้าวก็เพิ่งเห็นพี่น้องเพิ่งเห็นกับตาเมื่อมาเกี่ยวเขาหน้าป่าเด้ ที่เขาพา FC ไปเมืองพี่น้องว่า
ตะกี้มีแต่อยู่สุรินทร์
เป็นอะไร อยู่สุรินทร์น่ะมีแต่ใส่รถบ่เฮ้ย
แม่นแม่นคนก็ บ่ค่อยได้ใช้แล้ว เฮ็ดได้เพื่องบัดนี้เฮ้ยบัดนี้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะคะที่ support จ้างรถเกี่ยวข้าวให้
จ้า ขอบคุณอะไรคุณแม่คุณแม่ได้ดูอยู่บ่เนาะคุมื้อนี้เนาะ ลูกเต้าน่ะสิตายบ่ล่ะเด้อ
<laughs>
อ้ายสิว่าแนวใดจ้า
บ่สบาย
ขอบคุณอะไรเด้อคุณแม่เด้อที่ support เนาะ
support ครอบครัวคุณแม่ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเลยค่ะคุณแม่
จ้า จ้า
พ่อแม่ดีใจจนน้ำตาไหลมื้อเช้านี่บ่
<laughs> มา
ฮู้ว่าค่ะแม่เขามีอันคุณแม่เพิ่นจ้างให้แม่
หากระบอก ตลอดมึงเลย
มอบเงินให้เพิ่น
อืม
1,700,000พี่น้องคุณแม่ฝากมาให้5,000มื้อนี้แล้วก็ไปแลกเอาเงินกีบมา
อืม อืมเป็น1,700,000
ได้1,700,000
ถ้าได้รถเกี่ยวเนี่ย เจ๊
เนี่ย
กระสอบบ่
กระสอบละ50บาท
พี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวเป็นกระสอบเนาะ กระสอบละ50บาท
มี FC หลายท่านเพิ่นก็ว่าแพงเด้เจ๊ของเรา
แต่ว่าทั้ง
แต่เฮามาไล่รวมแล้วพี่น้อง ก็บ่แพงเด้เพราะว่าหยัง
อัน ทางไทยเขามันสิเรียกไปเรียกไร่เนาะไร่ละ 600-700แบบนี้นะ
แม่ พอยังเอามาเปรียบเทียบใส่แบบเฮาจ้างคนงานปกตินี่2มื้อ มื้อละ20คนพี่น้องก็แปด
อืม
4,000เนาะ
ค่าอยู่ค่ากินอีก
ค่าอยู่ค่ากินแล้วก็ค่าคนเกี่ยวพี่น้องจ้างคนมัดจ้างคนแก่
อืม
จ้างคนซีอีกพี่น้อง
อืม
แต่ละปีเฮาเบิดหมื่นกว่าบาทเดะอันซัปพอร์ต
อืมๆๆ
ขายข้าวต้นหนึ่งพอดี
ก็แม่นอยู่เนาะ เอาอีหลีเด้อพี่น้องจ้างคนเกี่ยว แล้วก็มาจ้างมัด คนขึ้นมาลาน แล้วก็มาจ้างอันนวดข้าวสีข้าวเด้
แม่
อ้อ
แล้วก็จ้างคนคนขึ้นเหล้าอีก
คนก็ <laughs>
เพราะว่าบ่าวคงผู้เดียวพี่น้องเป็นร้อยสอบกะ
อืม
ปากคันลังกับอักเสบพอดีเพิ่นว่า
เออ
<laughs> ก็ต้องได้จ้างต่อ
ตายแล้ว ไปพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ เออกระสอบละ50บาทพี่น้องก็บ่แพงคือเจ้เว้าแหล้วเนาะหมายถึงว่า ไล่เฉลี่ยทั้ง
ไล่เฉลี่ยแล้วแหละพี่น้อง
ก็อะคันว่าแพงก็แพงหน่อยหนึ่งเนาะ
เฉลี่ยธรรมดาพี่น้องเอ้ยบ่ถึงกับว่าเลี่ยหลายหรอก
<coughs> อืม ข้างใต้หน้าไผซะเจ้
หน้า ขอขึ้นค่ะ ขอบ้าง
อืม ข้าวเธอคืองามแต่เธอบ่มีหญ้าวะ เนาะ
น่าจะขาย300,000พี่น้องเอามีปัญญาเอา
ปลาตัวจักให้300,000น่ะ
ต่อกับเฮาเลยฮอดปุก
เจ้เอ้ยมึงสิไปหาขายหยังมาหาวะ อู้ยกินตำบักถั่วเด้อนะเฮ้ยเฮ้ย คือมางามแท้
อันเพิ่นว่า 300,000นะแม่เจ๊กับเราต่อกัน โอ้ยยอมค่ะพี่น้องถ้า300,000กีบพอได้อยู่
<laughs> 300,000บาทเด้อค่ะ
มี300,000 บาทก็สิเฮ็ดเฮือนงามๆอยู่
ถ้ามี300,000ก็สิเฮ็ดเฮือนอยู่บ่ดีบ่เนาะเจ๊ อันนี้เจ๊มึงก็บ่ถือกระตามานะเฮ้ย ไปเก็บพวงเขานะ
แม่น ลืม เอาของมาก่อน
บ่แน่เด้อเจ๊เด้อมึงถือรางวัลที่หนึ่งนะ เนาะพี่น้องเนาะ
แม่กันถึง400 ล้านเนาะ
400 ล้านของงานเฮานะ ตกไปจักแสนวะ
เอาไว้กินข้ามทงเดียวกะพ่อแหละพี่น้องใหญ่ให้กินข้ามหาเอาใหญ่
แม่ <laughs> คันมีลูกหลายยังพอว่าเนาะเจ๊ บ่ไหวแล้วพี่น้องก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคุมื้อนี่ก็มีแต่จ้างเบิดทุกอย่างอะ อู้ยเขาเจ้าก็เป็นตาสะออนแต่เฮ้ย
เราแป้งน้ำกันแนวนี้ละ ตอนใหม่ๆ
โอ้ ตะกี้น่ะข้าวนางก็เป็นแบบนี้บัดนี้นางน่ะถาพ้น ถาให้พ้นหยุดเนาะ หากับฟื้นพี่น้องเอ้ย เออเป็นหวัดเป็นไอ
กับเพื่อนแล้ว
เป็นหวัดไปฉีดวัคซีน เข็มสอง ลงเอเลดกินข้าวกับบ่แซ่บ
ทำแม่ได้ข้าวกระดูกได้
อืม อันนี้บ่เฮ้ยกับเจ๊กระสอบละ50นะ
แม่
นี่พี่น้อง เขาเจ้าก็มัดให้แน่นเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ย
โอ้ยสบายถ้ามันแห้งนะพี่น้องถ้าพื้นเมื่อยแล้วถ้าก็สิเมื่อพึ่งเลยเพราะว่ามันแดดเนาะ
เออหั่นน่ะ แม่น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 หลายคนแบกแล้วเจ๊
กลางแง่ ย่าง
เอาแล้วขนาดนั่งจ่อยกับบ่ว่าง พักขะแยงนะเฮ้ยเก็บไปกินกับตำบักถั่วนะเฮ้ยเจ้า
นั่งจอยไว้ให้ข้าว
อันนี้ห้องไผ่ใส่นี่เฮ้ย
ฮะ หน้าเฮาอีกแล้ว
ของมึงนะ แม่นบ่บ่นี่นะ
เออแม่
ต้องฮอดผู้ เออพี่น้องก็ตะกี้นางงามนางว่ะบัดนี้นางถาไปถามา
ก็
น้องนี่กับน้องเธอบ่นี่
แม่น้องผักเกษตรเลย
เออ อุ้ยผักขะแยงนี่มึงเก็บให้กูกินนะเฮ้ย
ฮะ
ตอนนั้นน่ะ คือมันกระนอกกระเรียถ้าผักขะแยงนี่นะ
โอ้ยอันนี้ยังมองงามเฮ้ย
ฮะ
เขาไปบังแถวไฮใหญ่
บ่
มี FC หลายท่านเพิ่นก็ว่าเจ้าก็เล่าอันเวลาพักไล่พักกันแย่งแหงนะเอาไว้ให้พี่ในเด้อเพิ่นว่า
ปลูกได้บ่ในมันเฮ้ยหรือจังได
ได้เพิ่นว่า
ตาสะออนบ่เนาะ
มี FC เพิ่นก็ว่าทางไทยน่ะบ่มีกินเลยได้พี่น้อง
ก็แม่นแล้วจ้าสุรินทร์บ่มีแล้วค่ะบ้านพ่อน้องเทนเด้อแต่บ่อื่นเฮาก็บ่ฮู้
บ่มีบ่
มีก็มีหน่อยๆเจ้
บ่ยังอันเดียวว่าใส่ยาถ่ายยาเด้เพิ่นว่า
เออ อืม
เจ้าก็เล่าทางฝั่งไทยน่ะบ่มีแล้วเพิ่น
นั่นนี่ เอาไปตำไปต้มใส่ปลานิ่นก็แซ่บเด้อจ้า
บ่
อืม ต้มใส่ปลานิ่นน่ะอร่อยมันแก้คาว จะบอกให้ สุรินทร์เพิ่น
สะออนนะฮะเนาะเฮ้ย
อืม
สะออนเนาะเฮ้ยเนาะ
สุรินทร์อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากเก็บไว้แบบ กินยามแล้งนะเฮ้ย
แม่นมันงามนะสิ
เฮานาน ข้าวมันสิเบิดแหละพี่น้องขุดเอาทางดินให้เด้ไปปลูกไว้ในสวนพี่น้อง
เออ
แต่ได้กินตลอดแล้งตลอดพ้นเด้ เพราะว่าทำแม่แล้วก็แบบโพสต์พักตลอดเด้
อืมๆๆ อืมแม่นๆ <coughs> มีปลาอยู่เจ้ <coughs>
บ่มีค่ะ
อืม <coughs> โพดโพผักขะแยง สะออนผักขะแยงนะเฮานี่ บ่ได้สะออนโลดซ้ำบาดนี่เจ้กู โอ้ย พี่น้องจ๋า มันสวยอย่างนี้
เจ้สะแดกน่ะสะออนพี่น้อง นาเจ๊เกาเหลานะไฮ่ละสองสอบ
โอ้ ไฮ่มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะเจ้เนาะ
ข้าวงามปีนี้เลย
ส่ำมึงสิได้ขายนะเจ้ บ่มีปลาลงบ่น่ะ
ไป
คนเกี่ยวแค่สองคนหนึ่งบ่น่ะ
สาม
ไปเบิ่งใกล้ๆ เฮ้ย เจ้
แม่น้องเท็นสะออนผักขะแยงพี่น้อง
ตะกี้สะออนโลด บัดมาสะออนผักขะแยงบาดนี้
สิให้บ่าวโค้งมา จักหน่อยบ่าวโค้งมาแต่ในเมือง ให้จักหน่อยอัน แต่สิบ่เห็นโลดนะ บ่ฮู้นานะ ไปเกี่ยวนาเขาแล้วพี่น้อง
<coughs> ตายแล้วนะเว้ย
ปีกายนี่จ้างคนงานนะเฮ้ย
เออ เออ
คนน่ะมาลงผิดเนาะ
กะสะออนผักขะแยงพี่น้อง ก็บ่รู้หัวเจนะ คนงานลงผิดให้นะ เฮ็ดคือเคยหลาเลย เกี่ยวไปเกี่ยวมาไปจนเบิดไฮ่หนึ่งเฮ้ย แต่บ่แม่นนาเจ้าของ
ฮะ พลาดไปเด้ สองไฮ่ ของแม่จะได้เกี่ยว เป็นแม่เขานั่ง
ไผย่างมา ไฮ่ละสองสอบมันก็โอเคอยู่เจ้ เวลามันเต็มน่ะมันมัดเองบ่หรือในกระสอบน่ะ
บ่ มัดเอง
อ๋อ <laughs> ครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ เฮาก็บ่เคยเบิ่งใกล้จักเทื่อ อยู่สุรินทร์ก็ได้ เบิ่งไกลๆ ได้
มาลุ้นกันพี่น้อง นาเจ๊เกาเหลาปีนี้ได้จักสอบ ให้แม่น้องเท็นอัปเดต
<laughs> คันว่างเด้อ แต่มันมีปลาขอดเนาะ กระสอบละ50 บาท แต่ว่าตะกี้ปีแล้วนี่อยู่สุรินทร์น่ะไร่ละ 600 หรือ 700 นี่แหละ
เฮาบ่เข้าใจว่า ไร่น่ะคืออิหยัง
เอ็กตาบ้านเฮาเรียกเอ็กตาเฮ้ย ทางลาวเรียกเอ็กตาพี่น้องเอ้ยบ้านทางไทยเขาเรียก
มี FC มันก็บอกว่าเจ้บ้านน่ะฝั่งไทยนะมีแต่ไร่เนาะเฮาว่าคืออิหยังไร่คุณแม่ก็ถามอยู่เฮาบ่จักคุณแม่อิหยังไร่
ไร่ บ่แม่นไร่ <laughs> บ่แม่นไร่สด
ไร่อะเฮารู้จักคือว่าเพิ่นปลูกบักม่วงบักแตงคือไร่
เออไปไล่ไปไล่นะบ่ ไล่ไร่ไล่นาแหละ สมมุติว่านาเธอมี3ไร่เนาะ ไร่ละ600ก็ 1,800นี่นะเจ้ความหมายเพิ่นนั่น บ้านซุมเฮาเรียกเอ็กตาพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันไม่ไร่
จังหวะมันก็เรียกบ่คือกันนะเจ้
ฮะ
โอ้ยสอนผักขะแยงพี่น้องเอ้ย
การ
โอ้ สี่สอบบ่เจ้
ฮะ
สี่สอบบ่ อย่างละซองบ่ข้างละซองบ่หรือไง อ๋อข้างละ ซองกระสอบพี่น้องเอ้ยเขาว่าผิด ผู้มาใหญ่ให้เพิ่นหลอกยังไงนะ
นี่ก็ตามตัว
แม่นแม่น มารอลุ้นด้วยพี่น้องว่านั่งไอ้หน้าเจ๊ก็เราจะแยกสอบเนาะถ้าเบิ่งในคลิปนั่งแหละ เจ๊ย่านหลายเติบปกติจักสอบเจ๊ปีหนึ่ง ต่อปี
ร้อยหน่อยๆ110
ป้า ปีนี้อาจสิบ่ฮอดปานนะเจ๊ เพราะว่ามัน ทางเบิ่ง
แล้วไปตากมันแห้ง
มันเหี่ยวเนาะ
แต่สิบ่ลงบ่ได้ดอก
หน้าโน่นน่ะขาเศร้าสอบผู้ ไม่ใช่ให้ได้ยังน่ะมาค้ามบ่
ไม่
ฮะ
ได้พี่น้องค่ะ
<laughs>
ไม่น่านะเครื่องแล้ว
น่าจะเป็นนะ แบบว่าอยู่โน่นก็มีแบบนี้แหละนี่ๆเคี้ยวๆแบบนั้นแหละ หน้าพอซ้อนมาเคี้ยวๆนะ
มาขอสู้
โอ้ยมี
ไปเสียบักคามกินเพิ่มแม่ก็ได้
เสื้อหน่อยแท้
หาไม่ไปแตกไปกินห้อยแก้ว
แซ่บบ่
แก้วไปที่
น้ำลายแตก ไอ้หอกก็หอกบ่ไหวนะเฮาเนี่ย เออเถอะ
ยายบ่ได้เฮ็ดหยังก็ต้องเป็ดนี่ แม่อยู่คนเดียว เดียวเจ๊ได้เลย
บ้านแล้วก็มีรถอัดเฟืองเนาะ สมมุติถ้ามีนะ เป็นก้อน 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 กวด พี่น้องเอ้ย หมู่จอมาผักขะแยงเด้อพี่น้องจ้า สะออนเด้ ผักขะแยงบ่อึดบ่อยาก พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเท็นเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี